เคลียร์เต็มๆครั้งแรกดอมเหตระกูลตอบปมข่าวลือเตียงหักสรุปแล้วจริงไม่จริง ดอมเหตระกูลมาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดยเชน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปิดเรื่องราวในชีวิตแบบทุกซอกทุกมุม โดยเฉพาะมุมมองความรักที่ไม่ได้มองว่าความรักเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิต เพราะความรักมันมีได้หลายรูปแบบกับคนหลายๆคน เมื่อได้เจอคุณก้อยครั้งแรกยังไม่ได้ปิ๊ง แต่เพราะความเอาใจใส่ของเธอที่ดอมไม่เคยเจอ และไม่เคยมีใครทำให้มาก่อนจึงทำให้เกิดตำนานเดทหกวันซื้อแหวน ใน ยี่สิบเอ็ด ปีของความรักมีข่าวลือถึงขั้นว่าเตียงหัก เพราะการกระทำที่เลยเถิดของตัวเอง มาเจอคุณก้อยได้อย่างไร ดอมเหตระกูล มาเจอกันที่ร้าน Planet Hollywood แต่เราก็ไม่ได้เจอกันครั้งแรกแล้วปิ๊งเลยนะครับ แต่ทำไมมันกลายเป็นตำนานหกวันซื้อแหวน ดอมเหตระกูล คือหลังจากวันที่หกผมติดถ่ายละครกลับมาก็ประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่ม ดื่มมาภาพตัดเช้ามาก็มีผ้าห่มสักพักเขาก็เอาอาหารเช้ามาให้ไม่เคยมีแบบนี้ ยิ้ม ใน ยี่สิบเอ็ด ปีของความรักมีข่าวลือออกมาถึงเรื่องเตียงหัก ดอมเหตระกูล เราก็ไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตเรามากนักเรายังออกไปเที่ยวก็อาจจะมีอะไรที่มันเลยเถิดไปที่มันไปถึงเนื้อถะ ถึงตัว เคยมีความหวั่นไหวที่จะเดินไปต่อกับบทบาทของการเป็นชีวิตคู่ไหมคือมันไม่ใช่ ดอมเหตระกูล เราก็ล้มเหลวมาเยอะ ยี่สิบเจ็ด ก็เริ่มไม่มีงานเราก็ต้องเริ่มหันมาทำธุรกิจจากเงินเก็บที่เรามีอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ เคยแต่รู้สึกว่าเราเหมือนเป็นนักแสดงตกยุคในช่วงหนึ่งเลย ดอมเหตระกูล มีความรู้สึกว่าโอกาสที่เราจะรอดมันยากมากเลย แล้วดอมเหตระกูลผ่านเรื่องราวนั้นมาได้อย่างไร ติดตามได้ในรายการ Club Friday Show วันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน สิบหกจุดสามศูนย์ นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่